ให้อาจารย์ล้ำเพิ่นเฮ็ดพิธี
ครับ
ที่เพิ่นมีความรู้ความสามารถในด้านนี้เนาะ
ครับ
ให้ส่งดวงวิญญาณของน้องต้าไปสู่สวรรค์
ครับ
สู่ภพภูมิที่ดีนะครับ หลังจากที่
เดี๋ยวเบิ่งกล้องก่อน
น้องต้านะครับ เพิ่นก็
อาจารย์ก่อน
ให้เลขเฮามาสามงวด แต่ว่างวดที่สามนี่ โอ้ย เสียดายหลายครับท่านผู้ชม บ่แม่นนะว่าเลขมันบ่ถืก ให้มา 468 เลขออก 687 โอ้ย ตาหน่ายหลาย มันถืกสองตัวแต่ว่าบ่ได้เงินนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ถ้า 786 หรือ 768 มันก็สิไคอยู่เด้ <laughs> เจ็ดพันมาฆ่าเฮาก่อนเนาะ นะครับ ก็เลยสิมา เอานะครับ
ก็ชูเชือกเบิ่งอาจารย์
เป็นห่วงเป็นใยกันล่ะน้องต้าเอ้ย นี่เชือกเพิ่นเนาะ
นี่เชือก
เฮาก็สิเผาถิ่มนะครับมื้อนี้ เฮาสิบ่เอาเลขกับเพิ่นอีกแล้ว
ครับ
แต่ว่าท้ายสุดนี่ว่าจังได๋ก็สิจากกันล่ะตาเอ้ย
ขอเนี่ยเถาะ
ขอในเถาะมื้อนี้
เออ ขอมื้อนี้เลย
ขอมื้อนี้มื้อสุดท้าย เทื่อสุดท้าย เออ
ขอต่องวดไว้เลย
ขอต่องวดกับเลขลาวเลยบ่
เออ เอาเลขลาวนำ เอาเลขใหญ่นำ
แม่น
จังได๋เฮาก็สิส่งดวง
สิจากกันไปแล้ว สิส่งให้เราไปเกิดในภพภูมิดีๆแล้ว
ครับผม
น้องต้าถิ่มอีหยังไว้สักอย่างหนึ่งซะ
ครับ
87 เนาะ
เป็นผียังลำบากเนาะว่าซั่น <laughs> บ่ได้ลำบากครับ เพิ่นส่งมาให้แอด
87 ครับ
ให้แอดขอเลขนำเพิ่น แอดก็ขอแล้ว เพิ่นว่าสิให้สามงวด ในเมื่อว่าสามงวดแล้วเนาะ
ครับ
ก็สิส่งเพิ่นไปได้ซุนี่ แอดบ่ได้เอาไว้เด้ครับท่านผู้ชม
ครับ
บ่แม่นว่าแอดสิเอาไว้ขอต่อนะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเว้าเอง
ครับ
น้องต้ามื้องวดแรกนั่น
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้สามงวด
เพิ่นว่าเพิ่นสิให้สามงวด
ครับ
ครบสามงวดแล้ว
ครับ
นะครับ ก็เลยคุยกันกับอาจารย์นะครับ ว่า เออ ครับ เฮาต้องเฮ็ดตามสัญญาเพิ่น
ครับ
ที่เพิ่นว่าไว้เนาะ สามงวด ถ้าเฮาเผาตั้งแต่งวดแรก เฮาก็สิบ่มีงวดสองงวดสามนี่แม่นบ่
ครับ
มันก็สิบ่ครบตามสัญญาน่ะนะท่านผู้ชม
งวดนี้ก็ขอทิ้งทวนกับน้องต้าเถอะ
เนาะ ก็อย่าว่ากันเนาะ FC ก็อย่าว่ากันเนาะ
กองฟอนครับพี่น้องนี่
อันนี้กองฟอนก็มีเด้
กองฟอนมี
กองฟอน กองฟอนจัดโดย
ทำพิธีส่ง
อิหยังก็ไผก็บ่าวเชียงคาน
ครับ โอ้ บ่าวเชียงคานบ่จัด
เออ จัดกองฟอนได้
อ๋อ
เดี๋ยวให้อาจารย์เปิด
บ่ ผมมันเห็นโลโก้
อ๋อ เห็นโลโก้
<laughs> เอาโลโก้นี้ก่อน
ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็อย่าดราม่าครับ แอดเด้อ แอดก็
มื้อนี้สิทำพิธีขอเลข
ครับ
ไปข้ามโขงนำบ่
ว่าสิให้เพิ่นซื้อซื่อๆ ถ้าทำพิธีมันต้องใส่ค่ายนะครับ
โอ้ นี่ซื้อซื่อๆเนาะ
สื่อวิญญาณ
แม่น
ขอธรรมดาเนาะ จัดไป
โอ้ พี่น้อง สี่เป็นเจ็ดว่าซั่น โอ้ย <laughs> ก็ได้สามตัวว่าซั่น <laughs> มันบ่เป็นดอกครับท่านผู้ชม แอดก็เว้าบ่เป็นดอก
อ่ะ อาจารย์สิทำพิธีแล้ว
ครับผม
เอาก็สินั่งเบิ่งก่อนว่าเพิ่น เออ อาจารย์ทำพิธีแล้วครับ
เออ น้องต้ามากินข้าวเด้อ
กองพ่อนะทั้งคนโอ้เฮ็ดแบบ ขำขัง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  อ่ะ
ตา
คุณขจรศักดิ์ต่องวดใช่ไหมครับก็แล้วแต่อาจารย์เนาะอาจารย์จะทำแบบไหนก็ได้ขอให้ผมได้ตัวเลขเด้ออาจารย์
เงียบๆเดี๋ยว FC ด่าอีก
บ่
เวลาทำวิธีเงียบๆหน่อย
ถ้าได้นี่ถือว่าได้ต่องวดถ้าไม่ได้ก็คือจบ
อาจารย์ทำพิธีแล้ว
สวัสดีครับคุณเฟื่องฟ้า เป็นบอกนะ
คนรอ
คนรออายคนรอ รอประทันแล้วไหม
FC บอที่คือเหม็นมาดีแต่พอเสียงข้านก็ใส่หมด
ขจรศักดิ์ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวเลขไหมครับท่านผู้ชมเนาะก็ต้องถามเบิ่งอาจารย์แต่ก็คุยอาจารย์ว่าอาจารย์ยังไงก็ขอน้องตาในเด้อ ส่งถ่ายเนี่ย จะได้เฮาก็สิจากกันอีหลีอีหลอแล้วล่ะ
ได้เผาแล้ว
นี่เป็นเสือกนะครับท่านผู้ชมเป็นเสือกที่น้องตาใส่ผูกคอ นะครับ มาพักหลังๆนี่
โอ้อาจารย์เริ่มทำพิธีแล้วครับ
ญาติพี่น้องเพิ่น ได้โชคได้ลาภนำนะ
FC
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไป
สาธุสาธุเด้อน้องตาเด้อไปขึ้นสู่สวรรค์เด้อ
น้องตาเอ้ย ขอบคุณที่มาให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชม
ก่อนสิไป จังใดกะ
ทั้งของผมบ่าวที่แล้วก็
ขอสามโตสองโตเด็ดๆหน่อยเด้อ
บ่าวเสียงคานคนสุรินทร์เนาะ
ครับ
เฮาพ้อกันโดยที่บ่เคยเห็นหน้าตากัน
ขอเด็ดๆขอเด็ดๆ
แต่ว่า มาอยู่นำกันนี่ก็เป็นเดือนอยู่เด้ เนาะนะครับ
แม่น
มีถืกแน่ผิดแน่ ท่านผู้ชมก็ให้อภัยน้องตาเนาะ
ครับ
เพื่อดวงวิญญาณของน้องตาเพิ่นสิได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
แม่น
ก็
สาธุสาธุ
บ่ต้องมีอีหยังกังวลเนาะนะครับ
ครับ
มากินข้าวก่อนเด้อตาเอ้ยมื้อนี้ก็มาครบอยู่เด้ โอ้เพิ่นมีของดีนะครับ ผลหมากรากไม้โอ้กินฮอดเนื้อย่างพุ่นเด้
โอ้มื้อนี้ได้กินหอเนื้อย่าง
มีกุ้งมี ขนมนมเนย
สั่นแล้วสั่นแล้ว
สั่นนะบ่
อาจารย์สั่น
อาจารย์สั่นนะบ่
อาจารย์สั่นแล้ว
ฟังบ่
อาจารย์สั่น
พี่นี่นับพี่นี่
นับอีกบ่
นับอีกนับอีกเอาใหม่ก่อน
ไม่ได้นับ
มาขอเป็นตัวไปเลยนับเลยไปให้เดี๋ยวสุดท้ายมันก็ไปเลย
อ๋อ นับ เร็ว
หาอย่างนั้นนับก่อนเดี๋ยวหาใหม่ก่อนหาใหม่ให้
เดี๋ยวสุดท้ายก็ส่งไปเกิดเลยนะ
ส่งไปเกิดเลยเด้อ
ส่งไปเกิดเลยครับผม
แม่นๆเด้ออาจารย์เอาเลยป่ะครับอาจารย์
เลยนับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34
หยาดน้ำ หยาดน้ำ
35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65
ไปเกิดแล้ว
66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90
มีโชคมีชัย
91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120
ส่ง ส่ง ส่ง
121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 ฮะ
ฮะ พ่อ 149 เทื่อ
148
148 ถึง 149
146 เออ 147 148 149 อยู่ในระหว่าง
146 147 148 เอาเด้อน้องตาเด้อ
เท่าไหร่ครับบ่าวที่
147 บ่
147
หยุด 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 49
49 48 47 48 49
47 48 49 แล้วเรา
แล้วเรานั่นครับ
560 เด้อ
ฮะ
560
560
560
560
560 560 ครับ พี่น้อง
560 เอฟซีก็ได้ยินอยู่ 560 เด้อพี่น้องเด้อ
560 ครับ เอาพิมพ์นะครับ
ขอน้องตารอบสุดท้ายครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ทำพิธีส่งน้องตาไปเกิดเนาะ ไปอยู่ภูมิที่ดี
ส่งน้องตาไปขึ้นสู่สวรรค์เนาะ
ครับ
หลังจากให้ถูกมาแล้วสองงวดซ้อน งวดที่สามกับแต้มเดียว
แม่น
ว่าส่งไปเกิด
650
โอ้ ลมมาแฮงแท้
โอ้
650 ใช่ไหม
แม่น
สองตัวให้ตองเจ็ดไปเลย
ฮะ
สองตัวตองเจ็ด
77
โอ้
สองตัว 77
77 ไปเลย
77
จุดบ่เท่านั้นจุดบ่
ไปอีหลีว่ะนี่ที่
ไปเลยเนาะลมบักแห้งเลยบ่เท่านี้
บ่อยู่เลยเฮานึกถึงมือพอดี
ตองเจ็ดนะครับสองตัวตองเจ็ด
147ใช่ไหม
จักเรียกเล่าเรียกไทยแต่ผมก็บ่รู้จัก ตำเล่าเลยติ
ก็สิมีเลขนับ
ตำลาวตำไทยไปเลยไป
ตำเล่าเลย
สิมีเลขนับให้นำเด้อพี่น้อง
ตำเล่าไปเลย
มีเลขนับให้นำไปไทยก็ได้ลาวก็ดี แล้วแต่พี่น้อง
มื้อนี้มาแบบยิ้มเลยเด้
มาแบบยิ้มเลย
ยิ้มเลย
ยิ้มเลยดีใจ
มายิ้มดีใจย่างกินข้าวกินน้ำมาสิได้ไปนะ มาลงท้ายว่า77พะนะห่วยเลขนี่ตัวเก่าคือเก่าอยู่แบบนี้อีก
เจ็ด
มื้อนั้นยังตัวแล้วนี่ตัวอีกบ่
<laughs> สิไปเลยจะตัวกันเด้อตาเด้อ
โอ้ย
หวังนำอยู่เด้อ
ครับ
ให้468เลขเจ้ากรรมมันออก687นี่ลิ
ติดซีมาในสามตัวพอได้กินเนี่ยเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวสิทำพิธีต่อไปก็คือเฮาสิได้ทำพิธี
เทน้ำเทหยังอันนี้ครับอาจารย์
เผาเชือก
ตาเอ้ยเอากินยา
เอ็มร้อยพร้อม
เอ็มร้อย
กินเอ็มร้อยผมก็จิ
บักโม่บักเผา
ย่าง
เอ็มร้อยกินน้ำกิน
น้ำไอ้หยังก็นมเปรี้ยวบ่
คือเก่าแล้ว
เปรี้ยว
สาธุ
นมเปรี้ยวที่น้องตามักอะเอามาให้เด้อ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อยู่ด้วยกันเด้อเดี๋ยว
ครับ ส่งดวงวิญญาณน้องต้าไปพร้อมๆกัน
พร้อมกัน
ครับ
ส่งดวงวิญญาณแล้วก็จะ
แอดก็คิดว่าหลายคนก็คือสิได้โชคได้ลาภจากน้องตาเนาะ
เชือก
หลายคนก็ผิดหวังนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติของ
เดี๋ยวอาจารย์เราทำพิธีเผาเชือกเราเป็นหันหน้าทางใดอาจารย์
คน
ไอ้
ไปยางแล้ววะ
ย่างอ้อม
อ๋ออาจารย์ที่ย่างอ้อมก่อน
สามรอบอ่ะ
เอาออกห่างกันหน่อย
ทำพิธีย่างอ้อม
อาจารย์จะเดิน
สามหอบครับ
อ้อมกองค้อนเขาเอิ้นกองค้อน
สวดส่งวิญญาณเนาะ
กองฟ้อนก่อนสามรอบ
สามรอบนะครับจะได้ส่งดวงวิญญาณหมอตาไปสู่สวรรค์
ไปสู่สุคติหมองที่คิดว่า
ชมคลิปนี้ชมคลิปนี้ให้จบแล้วก็พิมพ์สาธุ
ดีๆเด้อตาเอ้ย
ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยเด้อ
อาจารย์ล้ำผมบ่าวที่บ่าวเชียงคานคนสุรินทร์นำมาส่งน้องตา
อาจารย์
ครับครบสามเลย
คุณจักรินครับ
อันนี้เนี่ย
สิหันหน้าทางใดครับ
ตั้งมาหันมาหับให้ผมนี่
เฮ้ยไปหับ
เออมาหับนี่สามเทียกัน
เอาบาเชียงคาน
บ่าวเชียงคานมีขาตั้งกล้องดีอ่ะ
เอาไปอ่ะทำพิธีของแท้เลยได้ประเทศนี่แบบ
มาหาผมเลยครับโอ้ตกลงใจพอดีเลย
จบพอดีเลย
โอ้แอบก็ไม่เคยเห็นนะครับท่านผู้ชมมันจุดฟังนี่เด้ออาจารย์ควรสิเข้าตาได้ทั้ง
แม่น
นะครับ ก็กำลังจะทำพิธีส่งดวงวิญญาณน้องต้าเนาะนะครับ ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี บุญบารมีที่เอฟซีหลายๆ คนเคยเฮ็ดส่งให้ หรือว่าน้องต้าเคยประกอบบุญกุศลตอนที่มีชีวิตอยู่ ก็ขอจงเป็นพลปัจจัยส่งดวงวิญญาณของน้องต้าขึ้นไปสู่สวรรค์นะครับ สู่ภพภูมิที่ดี ขนคิงลุกแล้ว บ่าวเสียงคาน
ขนคิงผมก็ลุกนี่
บ่
ขนคิงเลยลุกเลย
ส่งดวงวิญญาณน้องต้า
ครับ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวหยาดให้ฮะ
ไปเด้อตาเด้อ ไปดีเด้อตาเอ้ย
หลายๆ เด้อที่มาให้โชคให้ชัยพี่น้อง
ใช่ พี่น้อง พี่น้องก็ถืกกันนำหลายคนอยู่เด้
แม่น
ถืกกันหลายร้อยอยู่
ครับ
กันพอได้ใส่ได้ซอยอยู่
เฮงๆ ปังๆ เด้องวดนี้
ผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดบุญให้อยู่เด้
ก็สิทำพิธีเผาเชือกให้
ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องดราม่าอะไรกับแอดเด้อ
อายคำบอก
เพราะว่าลางเทื่อเฮาก็บ่ฮู้พิธีการเนาะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นอาจสิมีพิธีมีวิธีการขั้นตอนของเพิ่นเนาะ เฮาบ่มีครูมีบาคือเพิ่น ก็ต้องเชื่อเพิ่นได้ฮะนี่
ครับ
แม่น
เอาละครับผม
ครับ
ไฟเริ่มลุก
เป็นพิธีการเรียบเรียบเรียบง่ายๆ เนาะ
ไฟลุกนะครับ อาจารย์กำลังสวดอยู่ ลมแฮงอาจารย์
เป็นหยัง
ไหม้บ่นี่
ไหม้บ่ล่ะ บ่าวจิงข้าน
คือมันดับๆ ล่ะ
ไหม้อยู่ ไหม้อยู่
มันจุดใต้ลมนะครับ ต้องจุดเทิงลมครับ มันไหม้ไปใต้ลม ไปเด้อตาเอ้ย
เด้อ ไหม้ไหม
ไหม้หน้าเขาได้อาจารย์ พอแล้วละ ส่ำนั้นไหม้แล้วละ
อ่ะ สาธุ สาธุ ใครชมคลิปนี้อยู่พิมพ์สาธุเด้อ ใครพิมพ์ก็ขอให้โชคดีมีชัย ขอให้มีโชค
เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็พิมพ์ว่าสาธุ แล้วก็อธิษฐานส่งดวงวิญญาณตา
ส่งดวงวิญญาณให้ตา
ซอยกัน
ไปพร้อมๆ กันเนาะ โอ้ ให้บุญกุศลที่ของเฮาซอยดันน้องตาเนาะ ผู้ที่มีได้โชคได้ลาภกับน้องตา
ไหม้จุดๆ เลย น้ำมันตกล่ะ
ไหม้จุดๆ เลย
อุ้ย
เฮ็ดคือแฮง คือน้ำมันนะ
คือน้ำมันตกจูดๆ เลย
คล้ายๆ กับเผาศพอีหลีเนาะ
โอ้ ของแท้เลยว่ะ
ของแท้เลยบ่
ดังจวดๆ เลยว่ะ
ครับ
เป็นพิธีเผาเชือก
เผาเชือกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เชือกที่ใช้ น้องต้าใช้ผูกคอ ครับ เพิ่นส่งมาให้แล้ว ก็เลยให้อาจารย์เพิ่นได้ส่งดวงวิญญาณของเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะ จริงๆ เนี่ยเขาเผาไปแล้วล่ะ
สาธุ
คุณสุพันนีเนาะ บอกว่าขอให้น้องต้าไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ต้าเอ้ย เอฟซีเพิ่นก็ได้บุญได้โชคได้ลาภนำ เพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่
จะได้ยังจวดๆ ดีแท้เนาะ
อืม
โอ้
ใหม่คือ
จวดนี่ล่ะ
โอ้ ลมมาแล้วประเทศนี้
อ๋อ
ลมแฮงคัก
จริงๆ ลมก็ไม่เท่าไหร่เด้นะ มองอื่นนะ
บัก โอ้ ป้อม ป้อม หยุดโทรเด้อ
มื้อแลงเนี่ยนะ ไปเข้าความฝันเลยล่ะ
มื้อแลงไปเข้าความฝันเลยบ่ ตัวเลขนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดสุดท้ายก่อนที่น้องต้าเพิ่นสิไป
จากไป
เพิ่นก็มาบอกอาจารย์ล้ำมาอยู่ เดี๋ยวจะครู่หนึ่งนะครับ สิให้เบิ่งเนาะนะครับ อาจจะเป็นรัฐบาลลาวในแลงนี้บ่
ครับ ตำลาวไปเลย
หรือว่าเฮาสิใส่ตัวนี้ไปฮอด
รัฐบาล
รัฐบาลไทยเลย เพราะว่าจังได๋เชือกเฮาก็เผาไปแล้วล่ะ
ครับ
เฮาสิบ่มีโอกาสมาเอาอีกเด้
แม่น
เพราะว่าเฮาเฮ็ดตามสัญญา
ถือว่ารอบสุดท้าย
แม่น น้องต้าบอกว่าสิให้สามงวด แต่ตาเฮานี่ลื่นเพิ่นจักหน่อยหนึง
ครับ ก็ขอเพิ่น ก่อนสิไป ก่อนสิไปจะได้ก็ขอ
งวดวันที่ 16 เด้อนะครับ ถ้าเป็นรัฐบาลไทยนี่เป็นงวดวันที่ 16 แอดไม่ได้ใส่วันที่ลงไป เดี๋ยวแอดจะแก้ไขคลิปเด้อ ถ้าเป็นรัฐบาลไทยนี่ในงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับ ถ้าเป็นรัฐบาลเพื่อนบ้านก็คือแลงนี้ 2 ทุ่มครึ่ง
ครับ
เข้าใจกัน มื้อแลงนี่แหละครับ
โอ้ ยอดเลยเอา
มาทานเด้
บักของนี่
ของแท้เลยล่ะ
ของแท้เลยล่ะครับ
เอ้า เสียงหายไปเบิดเลยคือแบบนี้ โอ้ย ตายแล้วเอ้ย
ก็เฮ็ดแบบนี้ละ
แม่นครับผม วันนี้มาส่งดวงวิญญาณของน้องต้าแล้วเด้อ
ครับ เสียง
ดีใจกับท่านที่มีบุญสัมพันธ์กับดวงวิญญาณของน้องต้าเนาะ บ่ว่าแต่เลขลาว รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนี่ให้มาถืกสองงวด
ก็ว่า แต่ว่าแปลก แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์
งวดแรก
อวยดากมอเตอร์ไซค์ผมเบิ่งนะ
งวดแรก
อ่ะ ป้อม อ่ะ ป้อม ห้ามโทรเด้อ ป้อมเด้อ
งวดแรกคือให้ 494 กับ 64 งวดที่สองให้ 362 กับ 60 มางวดที่สามให้ 468 ปรากฏว่าเลขมันเข้าอยู่ แต่เข้าบ่ได้เงินไหม
เข้าบ่ได้เงิน
แม่น
เข้าบ่ได้เงินเลย
จักริน
เอฟซีตามมาเข้าอีกแล้ว เข้าบ่ได้เงิน
เข้าอยู่ เข้าบ่ได้เงิน เอฟซีสิงงเลย เพราะเลขสามตัวนี่มันออกอีหยังก็
หก ป้อมนี่
687 รัฐบาลออก 687
ไลฟ์สดอยู่นะครับ ห้ามโทรนะครับ
น้องต้าให้ 468 แม่นบ่ มันออก 687 โอ้ย เสียดายหลาย ถืกแต่ว่าบ่ได้เงิน
ถืกอยู่บ่ได้เงิน
ถืกบ่ได้เงิน
ตัดใจหายวะ
ผิดแต้มเดียว ทั้งบนทั้งล่าง ขี่กินทั้งบนทั้งล่างเลย ขี่แต้มเดียว
ข้างล่างให้ 43
เออ
34
ที่นี่แล้วเหรอบ่อาจารย์
นี่แหละผมก็นี่เดี๋ยวเลยเด้
รอให้ไฟดับบ่
ครับ รอให้ไฟดับ
เก็บดูกอยู่บ่
เก็บดูกบ่
บ่มีดูกให้เก็บ
เชือกก็ไหม้เบิดแล้วเด้อาจารย์
หมดแล้วบ่
ครับ
เชือกไหม้เบิดแล้วครับ โอ้ย เหลืออยู่น้อยนึงนี่ นี่ ฟังนี่ นี่
เฮ็ดพิธีเวลาผมก็บ่ได้บอกเพิ่น ผมเบิ่งไฟอยู่
เบิ่งไฟอยู่
เชือก
พอมันดังจวดๆ ก็เลยเบิ่งนะ
เชือกผูกคอ
อ่ะ มาทางนี้เฮา
ผมไหม้เบิดแล้ว
ครับ
คนสุรินทร์
มา มา มา
มาเบิ่งเลขนี่
เดี๋ยวต่อไปสิได้เบิ่งเลขเนาะ
แม่น
ครับ
เลขเท่าใดแล้วก็ฝา เลขฝาเอ็มร้อยนำบ่สิให้
โอ้ ฝาเอ็มร้อย ก็ส่ำนี่มันก็สิหลายเด้อเด้อ
บ่ บ่ ส่ำนี่ล่ะ
บ่เอา
เลขส่ำนี่ล่ะ
อ๋อ เอาส่ำนี่
บ่
ครับ เชือกผูกคอนะครับคุณผู้ชม เผา
ผมบอก ทางผมสวด ผมบอกแล้ว
อาจารย์ เดี๋ยวไปฟังอาจารย์เล่าประเทศนี้
ทางผมบอก ผมบอกแล้วนี่มันขนคิงลุกหยาบๆ เลยแท้
บ่
ครับอาจารย์
ไปอีหลี บ่อยู่ดอก
บ่อยู่ดอก เพราะว่าก่อนที่เลขสิออกนี่ เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาหาอาจารย์เด้
ก็อวยดาก
เออ อวยดาก เพิ่นสิมาสื่อว่าอาจารย์เอ้ย ผมสิไปแล้วเด้อ
แม่น แม่นครับ
ได้มอเตอร์ไซค์คันบักงามหนึ่งเด้
อ๋อ น้องต้าได้มอไซค์บ่
เออ
ขี่มาอวยก้นใส่อยู่นี่ล่ะ
โอ้ ขี่มาหาอยู่ฮอดนี่เลย
ทะเบียนเพิ่น 1171 นั่นเด้
บาดนี้ก็
โอ้
มันเป็นสี่เหลี่ยมซ้ำพี้
ครับ
บักใหญ่เลยทะเบียนนั่น โอ้ บาดมันออก 47 ที่ผมนายศาสตร์อยู่
<laughs> เลขลาว
ลาว ตีบ่ออกเลยว่า
เออ
47
ยอมรับแล้วนะ
อ่ะ อาจารย์ใส่
ครับ
เพิ่นส่งท้ายให้งวดที่ 4 ก่อนที่เพิ่นสิได้ไปเนาะ
วันที่ 16 ว่ะ
วันที่ 16 เมษาเนาะ
ครับ ไม่เฮง
นะครับ ปัง แต่ว่าเลขนี่คือสิเอาเป็นเลขไทย
ครับ
ครับ
ไปเลยเพราะว่าเชือกเฮาก็ส่งวิญญาณน้องต้าไปแล้ว
ครับ แม่นครับ แม่น แม่น
ทีนี้
ก็ถือว่างวดนี้เป็นงวดสุดท้ายเลยได้ของน้องต้าเพราะว่าเฮา
แม่น เผาไปแล้ว
เผาเชือกไปแล้วนะครับ
ทีนี้ตัวเลขนี่สิเป็นรัฐบาลเพื่อนบ้านเฮา 2 ทุ่มครึ่ง
ก็ได้
ไปนำเลย
เออ
เพราะว่าบ่าวเชียงคาน
ครับ
ช่วงที่เฮามาขอนี่ เพิ่นสิให้เลขไทยเนาะแต่มันมารัฐบาลทุกรอบ
ครับ
มารัฐบาลลาวทุกรอบ
แม่น
แม่น
เออ รัฐบาลไทยนี่มาทั้งสามรอบเลยเด้
เออ
ครับ
เออ ครั้งแรก ครั้งสอง ครั้งสาม
แม่น
ครับ
แม่นบ่
แม่น
เออ ทีนี้อันนี้คือเฮามาขอนี่ จริง ๆ เพิ่นว่าเพิ่นสิให้สามงวดดอก
แม่น
แต่เฮาก็ก่อนที่จากกันเนาะ
ครับ
ครับ
ทิ้งความผูกพันความอีหยังสักอย่างหนึ่งไว้แน่ที่ระลึกว่าซั่นเถาะ
ครับ ที่ระลึก
เออ เอาไว้เป็นที่ระทึกแน่
ครับ
ให้ผม
ก็คือ
ให้ตำลาวผมเอาตัวนี้ละ
ใส่ตัวใดครับ
เอาวงกลมให้เลยครับ เอาลาว ให้มัน
ใส่ปากกาผม
ปากกาหายบ่
ปากกาหาย บ่มีแล้วท่าน
อ๋อ ตก
เอาไปใส่แล้วปากกา หายแล้วท่าน
แต่อย่าลืมเด้อพี่น้อง
ว่าไปเลยครับ
พี่น้องเฮา
เอานี่
ก็อย่าลืม
ครับ
อาจารย์ทำพิธีขอยามใดมันสิไปเพื่อนบ้านตลอดครับ
แม่น มันจะไปเพื่อนบ้านก่อนตลอดเลย
ไปเพื่อนบ้านก่อนตลอด
แต่ว่าอาจารย์งวดนี้นี่เพิ่นให้ 650
ผมให้สามคู่
สี่ตัวใดครับ
นี่ผมให้สามคู่
โอ้ นี่นี่นี่
ให้สามคู่
ครับ นี่นะ
อาจารย์เอาก้มๆให้แน่เบิ่งสามคู่
ก้มให้แน่ เอฟซีสิได้
ลางเทื่อท่านผู้ชมก็อย่าไปมั่นใจกับตัวเลขที่อาจารย์วงกลมให้เด้
วงกลม อาจจะออกนอกเหนือวงกลม
มันอาจจะมาออกข้างนอกวงกลมก็เป็นไปได้เด้เนาะ
อาจารย์วงกลมให้ตัวใดถ้ามั่นใจตัวใดครับ
ส่วนมากจะไปเลขหน้าก่อน
อันนี้บ่ต้องวงหรอกเนาะ
เออ
เฮ้ย ครับ เลขสามตัวสิ
โอ้ ตัวนี้ขีดไต่ๆเลย
มาหน้าก่อน
ตัวนี้เลขมักเลยบ่ครับ 77
แม่นบ่ 65 บ่
แม่น
เออ เพราะสิมาเลขหน้า 65 เลยบ่แรกนี่
บ้า งวดก่อนเพิ่นให้ 494 มันออก 94
94 บ่
ตัวนี้เลยเนาะครับ
ครับ นี่ไล่ตัวนี้ลงมาหานี่นะ
ไอ้
ครับ
งวดที่แล้ว
เออ
งวดที่แล้วเพิ่นให้
ให้ไล่จังซั่น ให้ไล่
เออ ไล่ตัวนี้ลงมาหานี่
6 468 มันออก
50
64 ก่อน
ครับ
เออ
กับ 149
รอบนี้มันต้องมา
อ๋อ ครับอาจารย์
ไอ้คนสุรินทร์ขออนุญาตเปิดฝาเอ็มร้อยนี่เบิ่ง
เปิดจักหน่อยหนึงบ่ให้อาจารย์เป็นคนเปิดดีกว่า
นี่ เออ อาจารย์ดีกว่า เปิดให้น้องตาเพิ่นกินนะ
เปิดให้น้องตากิน อ๋อ อ่ะ
เออ เปิดไปเลย
ขออนุญาตส่องในจักหน่อยหนึงบ่
ทะเบียนรถบ่แม่นครับ
บ่
หนึ่งหยังก่อ
105
ฮะ
105
105
เลขเอ็มร้อย
เลขฝาเอ็มร้อย
บ่ต้องเขียนลงดอกเนาะ
บ่ต้องเขียน
บ่ต้องเขียน
แต่ว่าให้ฮู้ว่ามันตรงกับ
นี่
เลข 50
105
105
เอ้า
หก
ได้เลขตัวเดียวกันเนี่ย
650
เออ 650
แต่ฝาเอ็มร้อยนี่ 1
105
105
พุ่น ครับ ตัวบักใหญ่
ตรงกันอีก
ครับ นี่ตรงกันอีกอยู่
ยังตรงกันอีกอยู่
โอ้ ขนาดเปิดฝาเอ็มร้อยยังตรงกันอยู่ เอา ปังๆเด้อพี่น้อง
ปังๆเด้อน้องตา
ปังๆเด้อครับ
เด้อ ของน้องตาได้นี่
ไฟก็สิดับลงแล้ว ไหม้เบิดล่ะครับ เชือก
ไหม้หมดแล้ว
มาหมดแล้วเนาะ
ครับ
ธูปเฮาก็มีแต่เฮาบ่จุด มันสิหลายโตโพด
ครับ
บ่เทื่อนี่เลขนี่ เอายามใดก็ได้ยามนั้น แต่ว่าเงินสิซื้อติ
ครับ เดี๋ยวผมมาเบิ่งเชือกเหลือบ่
เหลือบ่ โอ้
เบิ่งก่อน เชือกเหลือบ่
อ๋อ บ่เหลือแล้ว
โอ้ย บ่เหลือครับ
บ่เหลือ ไหม้หมดเลย
เผาถ่านเบิดเลย เชือก
แต่ว่าลมก็มาแฮงเด้ตอนเผา
ตอนเผาเนาะ
นี่บ่มีลมเลย
ขนคิงกับลูกผมย่าง
ตอนทำพิธีลมตึงๆเลย
ตอนเราโยนเชือกให้ผมนั่น ผมก็เที่ยวสุดท้ายว่าสิหับนี่ ว่ามันอยู่มือมันเหี่ยลงพอดีเลยเที่ยวสุดท้าย
โอ้
บ่
หลุดลงจากมือปั๊บเลย ก็หับเราเด้ มันหลุดลงจากมือ เที่ยวสุดท้าย เที่ยวที่สาม
บุญกุศลอีหยังเฮาก็อุทิศให้น้องต้าไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ครับ
ครับ
นะครับ น้องต้าก็อย่ามีเวรมีกรรมต่อกันเด้อ
ครับ
อาจสิเอามานี่ หลายคนก็จะว่า โอ้ มาทรมานผีแท้
แม่นแม่น
เฮาก็บ่มีเจตนา เพราะปานนั้นเนาะ
ครับ
เขาส่งมาให้ แม่นบ่ เขาก็อยากได้ พี่น้องเพิ่นน่ะนะ
ตำลาวไปก่อนเลยครับ
ตำลาวไปก่อนเนาะ เอานะครับ อาจารย์มีหยังลงบ่
ขอบให้อาจารย์บอก
อาจารย์มีหยัง
ขอบคุณเอฟซีที่
ครับ
ทุกคนครับ
ครับผม
เพิ่นส่งต่างเพิ่นหยังมาให้เนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเอาไปต่อคือเก่าล่ะ
ครับ
ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮง
ครับ
เงินทอง มีเงินทองสู่ทุกคนแหละครับ
ครับผม
เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ
แม่น เอา
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์ครับผม
ครับผมทั้งสามช่องเนาะ
ปังๆ นะครับเด้อ
ก็คือบ่าวที บ่าวเชียงคาน แล้วก็คนสุรินทร์
ครับ
ขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่เสียสละเวลามาทำพิธีส่งดวงวิญญาณน้องต้า เฮาก็ทำตามสัญญานะครับ ว่าสามงวดแล้วเราก็จะส่งน้องต้า
ครับ
ให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะครับไปสวรรค์ชั้นฟ้าพุ้นแหละเนาะ
ครับผม
นี่แหละ
นะครับ
บ้านนี้ ท่านได้แล้วเนี่ย ผมสิเว้าให้ฟังบัดนี้
อ้าว บ่ทันแล้วอีก คนสุรินทร์ลงแล้วบ่ โอ้
มื้อคืนนี่
ครับ
เออ มื้อคืนนี่
เดี๋ยว
เออ ผมฝันมื้อคืนนี่
ลงอยู่
โอ้ ฝัน
กำลังสิลง
ฝัน
เออ เว้าตามความจริงเลย ผมฝันมื้อคืน
ฝัน ความฝันครับ
แต่ว่าผู้หญิงมาหาคือเก่าหั่นล่ะ ผู้หญิงมาหาก็มาวนผมคือเก่า
ครับ
ผู้หญิงอ่ะ
ครับ มื้อคืนนี่ก็ได้
อาจารย์คือฝัน
แต่ว่าผู้ใหม่ได้บัดนี้
ฝันได้อยู่ได้กินเนี่ยนะ ฝัน
บ่ แบบว่า ไอ้มาวนเนาะ มามักนะ
อ๋อ
ผมก็ว่ามีเมียอยู่ มีเมียอยู่ก็มาวนอยู่หั่น เที่ยวมื้อนั้นผมก็ฝันว่าได้กอด บาดนี้มื้อนี้ก็จักว่าได้หอมได้กอดคือเก่า ฝัน
มีผู้หญิงมาวนอีก
โอ้ย ผมก็เป็นแบบนี้ คือแต่เมียเด้ เออ ก็คือแต่เมียสวยที่ตัวเรา ว่าจังได๋มาเข้าความฝันเห็นผู้หญิงมาแต่ทางอื่นหมดล่ะ โอ้ย เมียก็มีเคยมาว่ะ
เออ
ตาย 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 เมียก็นอนอยู่เฮือน คือสิมาหาว่าซั่นดอก ไป ไป ไปหนีมัน ยังมากอดอีกอยู่
ยังมากอดอีกอยู่
นี่ผมว่าเลข คันแม่นงวดนี้ก็สิเข้าคือเก่า
เข้าตัวนี้เลยบ่ครับ มีตัวใดนะอาจารย์ยกให้เบิ่งแหน่อีกแหน่เทื่อนึง
นี่ผมมักสามตัวนี่ครับ
ครับมักตัวใด
ใช่
นี่มักลงมานี่ ลงมานี่
โอ้
ผมมักแค่
650 กับ 149
ครับ
กับ 77 นำ
ครับ
โอ้ 650 149
77 นี่ผมมักเล่ามื้อแลงนี่นะ
ครับ
อันนี้คือสิเป็นเลขไงวะ
ท่านผู้ชมอาจสิย้อนกลับไปเบิ่งว่าแอดนับนี่มันลงตรงใด ให้ย้อนกลับมาจักสองตัวหน้า
ครับ
ที่ถ้าอยู่ ถ้าแอดลงที่ 148 ให้ท่านผู้ชมลดมาที่ 146 147
ครับ
เอาจังซั่นเนาะ
ครับ
นะครับ
อ่ะ โอเคแล้วเนาะ
ครับ
ครับผมครับ
ผม ขอบคุณครับ
คอมเมนต์แอดก็บ่ได้อ่านเด้อ
ฝันดีล่ะจังได้มาเผานี่อีก มันคือฝันแบบเก่าอีกว่าผมว่า
โอ้
นั่นน่ะ
ครับ ก็ขอบคุณ
ฝันให้เขาเจ้าเสียเงินบ่แบบนี้ผมว่า
เจ้าจะฝันให้พี่น้องเขาเสียเงินดูหลายเด้อ
โอ้ย นายแท้
บ่ไหวเด้อ
เออ มันฝันแบบเก่านะ ผมก็ว่าเลขเข้าแล้ว มาก็ยังมาฝันอีกอยู่
งวดเมื่อกี้ฝันมันก็ว่าเข้าอยู่ แต่ว่ามันเข้าบ่ได้เงินคือว่านะ ตาหน่ายหลาย
เลขมา
เลขมันมาอยู่เลย